Wake up to the rising sun, another day to seize. Leave behind the
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
same old place. It's time to feel the
หมดทุก อย่าง
เพราะทุกอย่างไม่เหลือ
breeze. Got this yearning deep inside, a fire burning bright. Gonna hit the open road, gonna take flight.
มาทุกคนตอนนี้อยู่กระบี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารทะเลอร่อยๆที่แพวิวเลนะครับ เป็นร้านซีฟู้ดที่อยู่ในลำคลองหรือแม่น้ำไปดูกัน คือดีมากเลยตรงที่ว่ามันมีทางเดินให้เราเดินไปเลียบป่าโกงกางไปเนาะ เห็นไหมตรงนู้นอันคือที่เราจะไปทานข้าวนะครับ แล้วก็มันมีที่พักด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ที่พักเต็ม นี่ดูป่าโกงกางนะครับ นี่คือแนวป่าโกงกาง แล้วก็ดูรากของป่าโกงกาง โหสุดยอดมาก ฝั่งนี้ก็ป่าโกงกางนะ อันนี้คือน้ำลง สุดยอดอะ คือบรรยากาศดีมากครับผม เขาก็จะมีเรือ shuttle นะครับ <laughs> shuttle boat ข้ามฝั่งนะครับ จากตรงนี้ไปตรงแพตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าวปากแม่น้ำนะครับ เพื่อที่จะลงทะเล ก็จะเป็นสองสองด้านนะครับ ตรงนี้ ป่าโกงกางอุดมสมบูรณ์มากครับ สุดยอดมากครับ เป็นบรรยากาศดีๆ ชิลๆ มาในวันหยุดสบายๆ
Pack my bags with dreams untold, leave my worries behind. Every step a brand new page, gonna fill it with my mind. No more waiting for someday, gotta make it happen now.
นารีวัน
Life's too short to watch it pass, gotta take a bow.
เอ
So let's go, go out and see the world.
ตอนนี้เราขึ้นเรือแล้วนะครับ เราก็จะไปที่แพตรงนี้ครับ ไปทานข้าวนะครับ บรรยากาศดีมากครับ นารีวัน
Make our hearts unfurl.
จอยลาว
Life's an adventure waiting to be unfurled. Let's go, go out and see the world.
บรรยากาศดีครับทุกคน ตรงนี้เราจะเข้าฝั่งตรงนี้นะ นี่ มีตกหมึกได้ด้วยนะ
มีให้ตกปลาด้วยลูก
มาแล้วนารีวัน นารีวันหิวข้าวตอนนี้ อ่าทุกคนมันเป็นร้านอาหารแล้วก็ตกตกปลาด้วย มีกิจกรรมพายคายักด้วยนะ ดี โอเค แล้วใจเย็นนารีวันใจเย็นๆ ขอบคุณครับ ข้าวผัดจานใหญ่มาก
นั่น
ร้อยแปดสิบ
ถ้าแปดสิบอ่ะน่าจะพอดี
โอ้นึกว่าหมดแล้ว จานสุดท้ายมาแล้วครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อิ่มไหม หมดทุกอย่าง
เพราะทุกอย่างไม่เหลือ
Wake up to the rising sun, another day to seize. Leave behind the same old place, it's time to feel the breeze. Got this yearning deep inside, a fire burning bright. Wanna hit the open road, gonna take flight. Pack my bags with dreams untold, leave my worries behind. Every step a brand new page, gonna feel it with my mind.
ยาสกัน
Yes.
No more waiting for someday, gotta make it happen now.
รอ
Life's too short to watch
ทุกคนตอนนี้เราก็กินอิ่มพุงปลิ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะเดินกลับ
พุงปิ้นปากปิ้นเลย
เราชอบข้าวผัดกับปูผัดพริกไทยดำ
ปูดำผัดพริกไทยดำ
ปูดำผัดพริกไทยดำ อร่อย
เราชอบกุ้ง กุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขามนารีวันชอบ อืม นารีวันไทยลูก สวยดีว่ะ